สวัสดีค่ะ LISA รู้ใจ BLINK จริงๆนะคะ รู้ว่าแม่ๆชอบเธอก็จัดเปิดเหม่งให้อีกรอบ หลังจากที่สร้างปรากฏการณ์เหม่งมหาเสน่ห์ในคอนเสิร์ตรอบโลกที่สิงคโปร์และคอนเสิร์ตรอบโลกที่มาเก๊าก็ไม่ทำให้แฟนๆผิดหวัง LISA มาในลุคสวยน่ารักสุดๆ ผมของเธอยาวถึงเอวม้วนลอนที่ปลายผม ผมหน้าม้าของเธอเปิดออกทำให้ใบหน้าของ LISA โดดเด่น ให้แฟนๆมองเห็นรูปหน้าที่สวยงามของเธออย่างชัดๆ Solo Stage ของ LISA สุดแสนจะ perfect ถึงแม้ว่าเมื่อ 2-3 วันก่อน เราจะได้พบกับเจ้าหญิงลิเซีย ราชนิกูลแห่งราชวงศ์ BVLGARI ที่เวนิสประเทศอิตาลี แต่ในวันนี้ LISA ศิลปินเคป๊อปที่ชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกกลับมาแล้ว ด้วยลีลาการเต้นที่เป๊ะปังทรงพลังกับ Solo Stage ของเธอ เพลง Money ยังคงเป็นไฮไลท์ที่โดดเด่นสำหรับคอนเสิร์ต Born Pink World Tour นอกจากนี้ยังมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น เมื่อมีผู้ชมคอนเสิร์ตโยนตุ๊กตาขึ้นไปบนเวที แน่นอนว่าโดยปกติแล้วเป็นกฎเหล็กของการเข้าร่วมคอนเสิร์ตว่าผู้ชมคอนเสิร์ตไม่ควรโยนสิ่งของใดๆขึ้นไปบนเวที เนื่องจากอาจจะทำให้ศิลปินบาดเจ็บได้ ซึ่งเราก็แทบจะไม่ค่อยได้เห็นแฟนๆทำเช่นนี้มาก่อน เพราะว่าทุกคนเนี่ยจะรักแล้วก็เป็นห่วงศิลปิน และจะไม่โยนสิ่งของขึ้นไปโดยเด็ดขาด แต่หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆ มีชาวเน็ตเปิดเผยว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น คุณนินอยก็ได้คุยกับน้องที่โยนตุ๊กตาขึ้นไปบนเวทีและอธิบายให้ฟังว่าเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม จากนั้นก็สอนให้เขารู้จักการไหว้ขอโทษ และหลังจากนั้นเมื่อ LISA กลับมาอีกครั้ง เด็กคนที่โยนตุ๊กตาขึ้นไปบนเวทีก็ได้ไหว้ขอโทษ LISA เมื่อ LISA เห็นก็แสดงท่าทางให้เห็นว่าไม่เป็นไร เธอไม่ได้โกรธ LISA มีสีหน้าที่ยิ้มแย้ม การกระทำที่แสนดีของเธอส่งผ่านมาจากจิตใจโดยแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นสีหน้าและแววตาที่บ่งบอกว่า LISA เธอยกโทษให้เมื่อชาวเน็ตเห็นคลิปนี้ที่กำลังเผยแพร่ในโลกโซเชียลมีเดียก็ต่างชื่นชม LISA ว่าเธอคือนางฟ้าตัวจริงทั้งในจอและนอกจอ สร้างความอิ่มอกอิ่มใจให้กับแฟนๆไปทั่วโลก LISA ยังคง entertain แฟนๆได้อย่างดีเยี่ยมทุกครั้งที่แสดงคอนเสิร์ต เธอจะเสิร์ฟความสุขให้กับแฟนๆด้วยรอยยิ้มเสียงหัวเราะเสมอ และเธอยังคง react เล่นกับ BLINK เหมือนเช่นเคยด้วยความสนุกสนานความน่ารักและแสนดีของ LISA ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าทำให้เธอมีแฟนๆที่รักเธอมากมายทั่วโลก และนับวันก็เพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และแอดมินก็หยิบยกข่าวสารมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ อย่าลืมกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยสำหรับคลิปนี้แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ